ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ นะคะ ตอนนี้เราออกอากาศกันมาครบ ยี่สิบสี่ ปีเต็มกันแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอด เอาละค่ะ วันนี้นะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ นะคะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของคำในภาษาอังกฤษที่คนไทยเราเนี่ยมักจะออกเสียงผิดกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาปรับความเข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะพวกคำศัพท์นะคะ หรือว่าคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษที่ถูกบรรจุลงในพจนานุกรมไทยแล้วล่ะค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือคำเหล่านี้กลายเป็นคำไทยไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะจะยกตัวอย่างบางคำที่คนไทยเราเนี่ยใช้กันบ่อยๆเลย อย่างเช่นคำแรกเลยก็คือ L I T R E คนไทยจะอ่านว่า lit lit นะคะ แต่จริงๆแล้วจะออกเสียงว่า liter liter This is a two liter bottle. Liters สลัดนะคะ ออกเสียงว่า salad เป็นอาหารประเภทพวกยำแบบฝรั่งนะคะ ที่ถูกต้องแล้วจะออกเสียงว่า salad salad Whale ไม่ใช่วาฬนะคะ blue วาฬอย่างเงี้ย no it's a blue whale ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะคะ เป็นปลาวาฬนั่นเองล่ะค่ะ ต่อมานะคะคำนี้ค่ะ N U C L E A R nuclear nuclear จริงๆแล้วจะต้องออกเสียงว่า nuclear C H O C O L A T E อ่านออกเสียงไม่ใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต chocolate chocolate a box of chocolates ไม่ต้องช็อกโกนะคะ chocolate ตามนั้น Volleyball ออกเสียงว่า volleyball volleyball มาถึงคำสุดท้ายนะคะ ในการเน้นการออกเสียงให้ถูกต้องคำนี้ค่ะ C A F F E I N E คนไทยจะอ่านว่าคาเฟอีน หรือว่าจะเป็นกาเฟอีนก็มีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยง่ายมากเลย คือมันหลายตัวอักษรจังเลยนะ C A F F มา E แล้วก็มี I อีกนะ แล้วก็ N แล้วค่อย E นะคะ จริงๆแล้ว caffeine caffeine แค่นี้ก็พอ caffeine ไม่ต้องไปสามพยางค์สองพยางค์พอ caffeine จบจำให้ขึ้นใจเลยนะคะคำเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นคำไทย แล้วออกเสียงแบบไทยไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วไปใช้กับคนต่างชาติเขาอาจจะเกาหัวงงกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ วันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณ True Vision Group และก็ ซี ที Bright Holdings นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ